พาเพื่อนๆมาดูไมค์ราคาหลักร้อยที่ตัดเสียงรบกวนไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดได้ โคตรดีเลยนะครับ หลักร้อยเองนี่คือตัวเจ้าตัว ที เอ็น ดับเบิลยู เอ สองหนึ่ง อ่ะข้างในเป็นยังไงเขาแพ็คมาแบบนี้นะครับเขามีของแถมด้วยนะนี่เป็นซองนะครับอ่ะแกะดูข้างในกัน เขาซีลมาเป็นกระดาษขาวๆอย่างนี้นะนะครับแกะออกนะครับ กล่องสวยอยู่นะนะครับเสร็จแล้วข้างในเขาก็จะมีตัวไมค์มาให้เป็นแบบนี้นะครับนี่นี่คือตัวไมค์ นะเป็นรุ่น Transformer สวยๆแบบนี้เลยก็รุ่นนี้ชาร์จไฟในตัวได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อันนี้ผมสั่งมาเป็นเซ็ตคู่นะครับเป็นเซ็ตคู่นะเพื่อนๆนี่เลยเขาจะมีตัวเอ่อการที่ชาร์จไฟไว้กัดดึงออกนะครับ อย่างนี้นะดึงออกนะครับนี่มันจะเป็นตัวชาร์จไฟเสียบใส่เข้าไป นะครับเห็นไหมก็จะเริ่มชาร์จไฟแล้วนี่นะนี่เริ่มชาร์จไฟนะครับมีสองตัวนะตัวนี้เราก็ดึงออกเหมือนกันนะครับ เราเสียบเข้าไปนี่นะก็จะเป็นชาร์จไฟแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นหัวเสียบ หัวเสียบเข้าตรงนี้เนี่ยนะครับผมผมสั่งมาเป็นของ iPhone นะครับเป็นรุ่น iPhone นะก็จะมีตัวรับสัญญาณอยู่ตรงนี้นะครับเราเสียบเข้าไปได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันแต่ก่อนอื่นมีอะไรแถมมาอีกนะครับเขาก็จะมีนี่เลยนะครับ สายชาร์จมาให้ด้วย อ่ะก็เป็น ยู เอส บี เนาะ นี่แบบนี้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมนั่งอยู่ตรงน้ำตกเพื่อนๆจะได้ยินเสียงน้ำตกใช่ไหม ผมเสียบเข้าไปแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยน่าจะตัดเสียงรบกวนแล้วเห็นไหมจะขึ้นไฟสีเขียวสองอันแบบนี้แปลว่าตัดเสียงรบกวนเขาจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับกดเข้าไป หนึ่งทีพอกดหนึ่งทีอันนี้จะเป็นตัด step แรกถ้ากดอีกหนึ่งทีเป็น step สองแบบนี้เลยเห็นไหมตัดเสียงรบกวนที่ดีมากนะเพื่อนราคาหลักร้อยนะครับอ่ะใครสนใจ จิ้มที่ตะกร้าตรงนี้เลยนะครับตอนนี้เขามีราคา flash sale ราคาปกติเนี่ยหนึ่งพัน หกสิบเก้าบาทแต่ตอนนี้เหลือเพียงราคาห้าร้อยนิดๆนะครับเพื่อนๆลองคลิกดูที่ตรงนี้เป็น flash sale นะครับอาจจะมีลดวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้แค่นั้นเองใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจไมค์ลอยรุ่นนี้ จัดเลยครับก่อนราคาเปลี่ยน